เรื่องราวเกิดขึ้นมาที่ ปราณบุรี
ครับ
นานมากแล้วค่ะตอนนั้นชัญญายังมีไพ่สำรับเดียวเป็น บริษัทหนึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องการเงิน
ครับ ครับ
เขาก็ จัดแบบว่าอ่ะพนักงานทางบริษัทเนี่ยไปเลี้ยงกัน
ครับ
ก็จะมีกลุ่มของบาร์บีคิวปิ้งย่างกลุ่มไพ่แบบเล่นไพ่
อ๋อ
<laughs> แล้วก็
อืม <laughs>
กลุ่มคาราโอเกะ
ค่ะ
ครับ
แล้วเขาก็เชิญชัญญาไปด้วยแล้วก็บอกว่าอ่ะวันนี้เรามีอาจารย์มาแล้วก็ใครอยากจะดูไพ่ดูดวงก็
ครับ
สามารถนั่งได้ตอนนั้นช่วงโพล้เพล้ประมาณ 5 โมงเย็น 6 โมง
5 โมงเย็น
ค่ะ
แล้วทีนี้ CEO เนี่ยก็คือเจ้าของบ้านเนี่ยเขาก็บอกว่าต้นมะขามต้นเนี้ยมีคนเคยผูกคอตายจริงไหม
อืม
ตอนนั้นริมทะเลเลยนะคะ พอเขาถามปุ๊บชัญญาก็สื่อจิตว่าหากมีวิญญาณอยู่ใต้ต้นมะขามแล้วเคยผูกคอตายชัญญาขอมอบบุญกุศลที่เคยทำทุกภพทุกชาติขอมอบให้นะเป็นการแผ่เมตตาด้วย
ครับ
จริงหรือเปล่า เราขอสื่อละกันถ้าเขาถามแบบนี้มาอาจจะไม่เคยมีใครแผ่เมตตาให้เขาเลยก็ได้
ครับ ครับ
หรือเคยอาจจะนานมากหรือน้อยมากพอชัญญาแผ่เมตตาเสร็จแล้วเนี่ยเขาได้รับรู้แล้ว
ครับ
ทีนี้น้องคนหนึ่งที่ชื่อน้องบีเขาเพิ่งอกหัก
ครับ
เขาก็เลยทุกคนเลยบอกว่าให้น้องบีจับไพ่ก่อนเลยเพราะว่าสงสารนะไม่อยากให้เขาร้องไห้เลยไม่อยากให้เขาเสียใจพี่ๆทุกคนก็
อืม
คิดตรงกันแบบนี้อ่ะงั้นน้องบีมาจับไพ่คนแรก
ครับ
ตอนที่เขามานั่งเนี่ยเขาก็จะแบบ นั่งแบบ ชยาจะบอกเลยนะว่าเวลาผีเข้าสิงกับผีเข้าสิงจริงกับไม่จริงเนี่ยแตกต่างกัน
ครับ
ตาเขาลอย เขาก็นั่งแล้วเขาก็แบบน้ำตาไหลอ่ะเขาก็นั่งแบบอย่างเงี้ยโอนเอ็นอย่างเงี้ยชัญญาบอกน้องน้องนั่งดีๆค่ะแล้วน้องมองหน้าพี่เพราะน้องต้องจับไพ่เขาตาอย่างเงี้ยตาน่ากลัวมากตาแบบมองข้างบนแล้วก็
ครับ
อย่างเงี้ยมองข้างบนแล้วปิดแบบปิดตาไม่มิดเนี่ย
ค่ะ
เงี้ยแล้วเขาก็ แล้วน้ำตาไหลชัญญาบอกน้องนั่งดีๆแล้วมองหน้าพี่ถ้าน้องแบบอย่างเงี้ยน้องมองไม่มองพี่แล้วพี่ก็สื่อกับน้องยังไงคะแล้วน้องต้องจับไพ่ด้วยตอนนั้นจิตเขาหลุดไปแล้ว
ครับ
เขาจะมาหาหนูไหมเขาจะกลับมาไหมแล้วเขาแบบเงี้ยแล้วก็ร้องไห้ชัญญา
หลอนอยู่นะ
น้องเป็นอะไร ถ้าน้องไม่แบบไม่นั่งดีๆอย่างเงี้ยพี่ก็ยังพูดอยู่จนพี่รู้สึก ไม่ใช่ละ ไม่ปกติละ
อืม ครับ
นี่คือวิญญาณที่อยู่ใต้ต้นมะขามใช่ไหม
ครับ
เขาก็แบบ โอ้โหณตอนนั้นบอกเลย ชัญญาเองขนลุกนะทุกคนแบบฟึบอ้าวทุกคนมาอยู่ตรงนี้หมดเลยนั่งอยู่คนเดียว
อืม
ชัญญาตอนนั้นก็ยอมรับว่าขนลุกแล้วก็เอ๊ะ
ครับ
เสี้ยววินาทีนั้นวงจะแตกทุกคนจะวิ่งหรือไม่ได้ไม่ได้เราเป็นอาจารย์ชัญญา
ครับ อืม
เราต้องนั่งอยู่ตรงนี้เขาก็เลยแบบว่าพอเขาแบบเขาแรงอ่ะเขาแบบเวลาจะพยักหน้าคือ
ครับ ครับ
อือฮึ
แรงกับใส่หัวที่ก็จะใส่อย่างเงี้ยแรงๆแต่ตาเขาจะ
อืม ลอยตลอดอืม
อย่างเงี้ยลอยตลอด
อืม
ลอยตลอด
นี่คือไม่ปกติเขาไม่สามารถมองได้
ครับ
เขาก็ ตอบแบบพยักหน้าแบบรุนแรงทุกคนวึบมาตรงนี้ฉันยังอูตกใจอ่ะไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราจะช่วยเองเขาบอกว่า หนูไม่รู้ว่าเธอเป็นใครหนูไม่รู้คุณเป็นใครพูดประมาณเนี้ย
อืมๆครับ
แต่หนูรู้ว่าช่วยเราได้โอเค เดี๋ยวเราจะช่วยเองเดี๋ยวหน้าไพ่จะบอก
ครับ
ค่ะ
ขอให้มองหน้าเราเราก็ยังบอกเขาก็ไม่มองหน้าอ่ะโอเคไม่เป็นไรตอนนั้นเลยรู้เลยว่าถ้าผีสิง จริง เหมือนคนเข้าทรงจริงตาจะเป็นอย่างนั้นถ้าแบบมามองหน้ากันแบบเนี้ย
ครับ
ไม่ใช่
อืม
สำหรับชัญญานะ
ค่ะ
ครับ
เขาก็บอก แล้วเขาจะกลับมาหาหนูไหมเขาทิ้งหนูไปเขามีคนอื่นอ่ะเปิดหน้าไพ่เปิดปุ๊บเนี่ยตอนนั้นได้ไพ่ราชินีพระจันทร์
ครับ
แปลว่าเมียน้อย
โอ้โฮ
เป็นเบอร์2อันดับ2แล้วก็หัวใจ3ดาบได้ไพ่3ดาบ ได้ไพ่9 9 9ถ้วย
ครับ
ก็คือผู้ชายที่เจ้าชู้ผู้ชายที่มีครอบครัวแล้วไพ่ Hangman Hangman คือ เป็นลักษณะห้อยหัว
ครับ
ก็คือผูกคอตาย น่าเซนตอนนั้นเลยไพ่ Death ไพ่ Hangman หัวใจ3ดาบ3ดาบคือรักสามเศร้าแล้วเขาเป็นภรรยาน้อยดูจากหน้าไพ่ชัญญาก็เลยพูดเลยว่าเขามีครอบครัวแล้วนะ แล้วคุณเป็นเบอร์2ของเขาเขาก็บอกว่า
ครับ
อย่างเงี้ย
อืม
ใช่อ่ะตรงจากหน้าไพ่ละหัวใจสามเศร้าด้วย รักสามเศร้าสามดาบก็ใช่แล้วคุณผูกคอตายณตอนนั้นนะชัญญาเรียกเขาว่าเธอมากกว่าเพราะว่าเหมือนกับเธอผูกคอตายใช่ไหมเขาบอกใช่
ครับ
งั้นชัญญาแผ่เมตตาได้รับไหมเขาก็บอกเนี่ยทำแบบเนี้ยแล้วเขาก็อยากรู้ว่าผู้ชายคนนั้นอยู่ที่ไหนถามแต่เรื่องความรักอย่างเดียว
อืม
คือผูกคอตายอะจิตสุดท้ายคือลงอบายอยู่แล้ว
ครับ
แล้วเวลาตายก็ไม่ใช่ว่าจะไปเจอคนรักได้นะ
ใช่ๆครับ
เพราะต่างกรรมต่างวาระเขาก็มีกรรมของเขาถ้าเขามีบุญมีกรรมทำบุญมากก็ขึ้นสวรรค์ทำกรรมมากก็ตกนรกทำบาปมากก็คือหากันไม่เจอพอเขาตายแล้วเขาหากันไม่เจอ
ครับ
ค่ะ
เขาอยากรู้ผู้ชายคนนั้นอยู่ไหนยังรักเขาไหม
ครับ
จิตสุดท้ายเขายังวนเวียนอยู่แบบเรื่องแบบนี้แล้วเขาฆ่าตัวตายผูกคอตาย
ค่ะ
ชัญญาก็แล้วจะให้ช่วยยังไง ดูสักพักใหญ่ถามถึงเรื่องแต่ความรักอย่างเดียวหากันไม่เจอเป็นร้อยปีแล้วอะ
ครับ
นานมากแล้วอะ
โอ้โฮ
นานมากเลย
นานมากแล้วจิต
100 ปี
100 ปี
วิญญาณ ยังไม่เกิดเพราะว่า CEO ถามว่าคือเป็นข่าวที่เล่าเรื่องกันมา ว่าเป็นเรื่องจริงไหมที่มีคนผูกคอตายเนี่ยเป็นร้อยปีแล้วเพราะว่าต้นมะขามใหญ่มาก
ครับ
ยังไม่ไปเกิดสักทีชัญญาเลยบอกว่ามีอะไรจะให้ช่วยไหม เขาก็เดี๋ยวหยิบไพ่นะพอหยิบไพ่ได้ ตอนนั้นเราก็สับไพ่กรีดไพ่มาได้ The Empress
ครับ
The Empress คือไพ่ของเจ้าแม่กวนอิมองค์เทพผู้หญิง พระแม่องค์ต่างๆองค์เทพผู้หญิง ก็เลยบอกว่าเป็นไพ่เจ้าแม่กวนอิมอยากให้เราทำอะไรให้เกี่ยวกับเจ้าแม่กวนอิมทำหนังสือเจ้าแม่กวนอิมสวดมนต์ทำหนังสือสวดมนต์หรอ
ครับ
เขาก็อย่างเงี้ยแต่เขาใส่หัวแบบ
ใส่แบบ
แรงมาก
แรงๆเลย
ไปเลยอืม
ใช่ แล้วหลังจากนั้นไม่ใช่แล้วให้ถวายรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมใช่ไหมเขาก็ใส่หัว แล้วอะไรที่เกี่ยวกับเจ้าแม่กวนอิมบางทีเขาบอกไม่ได้แต่ให้ไพ่
ครับ
อ่าฮะ
สื่อสวดมนต์เจ้าแม่กวนอิมให้หรอเขาก็ อย่างเงี้ย
อ๋อ
แรงมากอ้าวเราก็ตอนนั้นเราไม่รู้ว่าบทเจ้าแม่กวนอิมคืออะไรแล้วพี่เจี๊ยบ พี่เพน
ครับ
สวดได้เขาก็นำโมไต่ซือแต่ปุยกิ่วโคกิ่วหลังกง กงไต่เล่งกำกงสิอิมโพสัก เขาก็สวดแล้วเขาคนนั้นเขาก็แบบ
ครับ
อย่างเงี้ย
อ๋อ
ขอบคุณนะแล้วก็เริ่มสั่นเริ่มสั่นชัญญาบอกรีบไปรับรีบไปรับเขาก็แบบอ๋อจริงเหรอรับได้ตอนนี้ยังโอเค เขาก็รับเขาก็แบบล้ม
ก็คือหมดสติไปเลยใช่ไหมครับ
ล้มอย่างนี้เลย
ลงไปเลย
แล้วก็ โอเค แล้วสักแป๊บหนึ่งเขาก็เป็นยังไงบ้างเขาบอก หนูรู้หนูได้ยินเสียงแต่หนู control ตัวเองไม่ได้เลย
อืม
เขาจิตอ่อนไงเพราะเขาเสียใจแล้วจิตเดียวกันกำลังตามหาคนรัก
ครับ
อืม
ผิดหวังในรักอยู่
ครับ
เขาเลยมาเข้าคือหลังจากนั้นเนี่ย
ครับ
CEO เขาอยู่เหตุการณ์ด้วย
ค่ะ
ครับ
ทุกคนคาราโอเกะบาร์บีคิวไพ่อะไรไม่เลยมาอยู่ตรงนี้หมด
มาอยู่ตรงนี้หมดแล้ว
แล้ว CEO เขาเห็นกับตาเขาบอกเขาไม่เชื่อเรื่องผีมาก่อนแต่หลังจากนั้นเขาเริ่มใส่บาตรเริ่ม
อืม
ครับ
ทำบุญ
ค่ะ
แล้วบอกคืนนั้นเขากลับไปนะ คือตอนแรกทุกคนจะมานอนบ้านนี้บ้านริมทะเลของ
ครับ
ค่ะ
CEO คืนนั้นทุกคนกลับบ้านหมดจะไกลแค่ไหนก็กลับ
ครับ
บางคนไปนอนโรงแรมแต่ไม่มีใครกล้านอนคืนนั้นเลย คืนนั้นกลับไปเขาบอกว่า ของที่วางอยู่อ่ะไม่น่าตกอ่ะ ตกมาเพื่อการตอกย้ำบางอย่างเขาก็เลยไปทำบุญให้ถวายสังฆทาน
ตกลงมา ครับ
อืม
เขาเลยเชื่อเรื่องนี้
อืม
หลังจากนั้นหนังสือสวดมนต์ก็คือชัญญาจะมีกระดาษเวลาคนมาจับไพ่ด้วยตัวเอง
ครับ
ค่ะ
ชัญญาจะให้ก็จะมีบทนะโมอิติปิโสพาหุงพระมหาจักรพรรดิ
ครับ
และบทเจ้าแม่กวนอิมใส่เข้าไปด้วย ชัญญากลับไปบ้านวันนั้นชัญญารู้สึก ยังครุ่นคิดอยู่ว่าทำไมเขาถึงต้องการบทเจ้าแม่กวนอิมก็เปิดดูความหมายแปลว่าเจ้าแม่กวนอิมช่วยปลดปล่อย
ครับ อืม
ความทุกข์ แปลว่าเขาทุกข์แล้วเขาอาจจะนับถือเพราะเป็นร้อยปีแล้วแล้วก็เจ้าแม่กวนอิมช่วยปลดปล่อยความทุกข์เขาได้พอเราสวดแล้วเนี่ยอานุภาพนั้นทำให้เขาขอบคุณนะขอบคุณนะอย่างเงี้ย
ครับ ครับ เหมือนดีใจเหมือนเต็มอิ่มอิ่มกับ
ใช่ก็เลยนำบทนี้เข้าไปเพิ่มเติม
ค่ะ
ครับ
ค่ะก็จะ จะมีมอบให้ เวลาคนที่ทุกข์ใจในเรื่องความรัก
ครับ
เคยโกหกเจ้าชู้นอกใจมาจะต้องทำอย่างไร
ครับ
ใครที่ผิดหวังเรื่องงานต้องทำอย่างไร ผิดหวังเรื่องเงิน อยากได้เงิน แล้วเรื่องเงินยังไม่ราบรื่นต้องทำอย่างไร ใครเกี่ยวข้องเรื่องแท้งมาต้องทำอย่างไร ใครจะขายที่ ทำอย่างไรไหว้แบบไหน แล้วก็สุขภาพไม่ดี การงานการเงินความรักสุขภาพทุกเรื่องแบบชัญญาจะมี
อ
มอบไปให้เมื่อคุณมาจับไพ่ด้วยตัวเองนะชัญญาก็จะมีแบบอันนี้เข้าไป
ืม
เป็นที่มาของการให้บทสวดมนต์ตรงนี้ด้วย